สำหรับตัว L-MAX Silver 1 นะครับก็สามารถใช้งานนะครับ Google Play Store นะครับทำให้เราสามารถโหลดแอปนะครับหรือว่าโหลดเกมต่างๆนะครับผ่านตัวเครื่องได้เลยนะครับแล้วก็จุดเด่นอีกจุดหนึ่งนะครับของตัว L-MAX Silver 1 ตัวนี้นะครับก็คือเรื่องของตัว ROM นะครับที่ให้ความจุนะครับของตัวเครื่องเนี่ยมากถึง 16 จิกนะครับผมฉะนั้นนะครับตัวการโหลดแอปนะครับหรือว่าโหลดเกมโปรแกรมต่างๆนะครับไม่ต้องกลัวเต็มเลยครับตัวนี้ใช้งานได้ 16 จิกสบายๆเลยนะครับผม ต้องการแอปไหนเกมไหนก็สามารถกดดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งใช้งานครับในเรื่องของการใช้งานแอปเกี่ยวกับโซเชียลต่างๆนะครับก็สามารถใช้งานได้อย่างครบครันนะครับอันนี้เป็น Facebook นะครับ แล้วก็สามารถกดไลค์กดแชร์นะครับหรือจะดู สินค้านะครับก็กดคลิกเข้าไปดูได้เลยนะครับนี่ฮะ เล่นได้อย่างไม่มีปัญหานะครับนี่การดูวิดีโอก็สามารถดูได้แบบ auto แบบนี้นะครับได้เลย นะฮะ เราลองดูแอปอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็น Messenger Line นะครับ WhatsApp Twitter YouTube Instagram นะครับสามารถโหลดแล้วก็เล่นนะครับอยู่บนเครื่อง L-MAX Silver 1 ตัวนี้ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับมานะครับเรามา test ฟังก์ชันการเล่นเกมกันบ้างนะครับเราขออนุญาตปิดไฟในการถ่ายนะครับจะได้เห็นภาพชัดๆนะครับผม โอเคครับลองมาดูนะครับ อ๋อ ชนไปแล้วหนึ่งครับ โอ้ ดูนะครับ เรามาดูนี่ชนแหลกครับ เดี๋ยวเรามาลองดูเรื่องของการบังคับทิศทางบ้างนะครับ นี่นะครับเลี้ยวได้อย่างดีไม่มีปัญหาเลยนะครับ โอ้ยลอยครับลอยได้ นี่ฮะเล่นได้เล่นไหลดีไม่มีกระตุกนะครับการบังคับทิศทางต่างๆทำได้ดีนะครับ ดูการเลี้ยวโค้งฮะ ต่อมานะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งเกมนะครับผมอันนี้เกี่ยวกับด้านกราฟิกนะครับ ดูครับเล่นได้ลื่นไหลดีนะครับโอ้โหตายครับ
Until they need to defuse.
นะดูนะครับความไหลลื่นของตัวเครื่องนะฮะ
Be aware
ภาพสวยงามนะฮะ
synthetic drills elicit a slower response time.
เสียงดังฟังชัดปิดเสียงค่อยหน่อยครับ ช่อ นี่ มาครับ ฟันเละฟันเละ
Avalon, I have your reactor targets online.
นี่ฮะ
Hijack
ใครที่ชื่นชอบนะครับมือถือจอใหญ่ๆเล่นเกมมันๆนะครับ L-MAX Silver 1 ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ เอาละครับได้ท่าใหม่มา นี่ อย่าให้โมโหนะครับอย่าให้โมโห
Alpha closing in. Stay sharp.
หาที่ไหมอ้ออึดอึด ช่อ นะครับเล่นได้เล่นไหลดีสบายๆเลยครับสำหรับตัว L-MAX Silver 1 ตัวนี้นะครับนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับผม เรามาลองดู นะครับ นี่ครับด้วยหน้าจอขนาดใหญ่นะครับทำให้เวลาเราจะเล่นเกมนะครับหรือว่า จะดูหนังฟังเพลงต่างๆเนี่ยมัน ได้อารมณ์มากๆเลยนะครับ แล้วก็ด้วยดีไซน์นะครับ ของมันนะครับทำให้ถือใช้งานง่ายนะครับมัน ถือถนัดมือนะครับเครื่องบาง เล่นเกมต่างๆสบายๆเลยนะครับ ชน เนี่ยเล่นได้ลื่นไหลไม่มีกระตุกนะครับ ครับแล้วก็สำหรับเกม Pokemon Go นะครับที่ตอนนี้กำลังฮิตกันนะครับก็สามารถเล่นได้นะครับบนเครื่อง L-MAX Silver 1 ตัวนี้นะครับผมสังเกตได้ว่านะครับเนี่ยสามารถใช้งานได้ทุกฟังก์ชันปกติเลยนะครับรวมถึงนะครับแบตที่มีความจุมากถึง 3,800 มิลลิแอมป์นะครับทำให้สามารถ เดินจับโปเกมอนได้แน่นอนนะครับผมเดินขาลากรับรองครับแบตยังไม่หมดเลยนะครับผม อันนี้ก็ให้ดูนะครับว่าสามารถเล่นได้นะครับ นะฮะใช้งาน GPS ต่างๆได้อย่างดีนะครับไม่มีปัญหาเลย